เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ในการเรียนการสอนทั้งในส่วนของการตัฟซีรอัลกุรอานแล้วก็วิชาเสริมในเรื่องของอัลหะดีษประวัติศาสตร์และ
พูดใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่สลับใหม่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ขอความรักความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์จงได้ประสบกับพี่น้องที่กำลังรับชม การถ่ายทอดสดการเรียนการสอนในทุกๆวันอาทิตย์ของสถาบันหะดีกอตุลมุอาริฟ อัลฮัมดุลิลลาห์นับว่าเป็นความโปรดปรานเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ ที่ได้ให้พวกเราได้มีการรวมตัวกันและ ได้สร้างสถาบันการเรียนการสอนตรงนี้ขึ้นมาณปัจจุบันก็เป็นระยะเวลาร่วม2 ปีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ใหญ่ ตระกูลนะครับอ้นสุวรรณนะครับซึ่งท่านได้เป็นผู้ที่อนุเคราะห์ทั้งในเรื่องของสถานที่ และก็ทั้งในส่วนของการให้ความสะดวกต่างๆก็ขออัลลอฮ์ได้ทรงตอบแทนให้กับตระกูลอ้นสุวรรณทุกท่านเลย วันนี้ผมก็ห่างหายไปพอสมควรนะครับกับ การเรียนการสอนที่นี่ด้วยกับภารกิจ หลายด้านพอสมควร ก็เมื่อวาน ในสัปดาห์ที่แล้วก็ได้รับการติดต่อจากครูมูฮัมหมัดปีชาสินนะครับก็เดิมทีก็เป็นวิทยากรคนหนึ่งที่อยู่กับที่นี่มาตั้งแต่ในช่วง แรกเริ่มที่มีการก่อตั้งสถาบันตรงนี้ ผมได้รับผิดชอบในส่วนของการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของวิชาอัลกุรอาน ก็จะเป็นการนำเสนอทั้งในส่วนที่เกี่ยวกับมารยาทในการเรียนอัลกุรอาน แล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในสัปดาห์ต่อๆไปก็คงจะได้มีโอกาส มา ทำการสอนอัลกุรอานด้วยนะฮะก็พยายามที่จะเคลียร์เวลาให้ว่างในช่วงนี้ พี่น้องครับวันนี้เราก็จะมา เริ่มต้นกัน นะครับในส่วนของ สิ่งที่ผมรับผิดชอบนะครับนั่นก็คือเรื่องของ มารยาทแห่งชาว อัลกุรอาน วันนี้ผมจึงจะได้ขอเสนอเกี่ยวกับหัวข้อนะฮะจรรยามารยาทของผู้สอนและเรียนอัลกุรอาน นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับในหัวข้อแรกที่จะได้นำเสนอกับพี่น้องนั่นก็คือหัวข้อความบริสุทธิ์ใจของครูและผู้เรียน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนะฮุนะฟาอะวะยุกีมุสศอลาห์วะยุตุซซะกาตวะซาลิกะดีนุลกัยยิมะห์ และพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาใช้ให้กระทำการอื่นใดเว้นแต่การเคารพ ภักดีต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่บริสุทธิ์ใจในการภักดี เป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงและดำรงไว้ซึ่งการละหมาดตลอดจนบริจาคทานซะกาตและดังกล่าวนั้นคือศาสนาที่เที่ยงตรงสุเราะห์อันบัยยีนะห์สุเราะห์ที่98อายะห์ที่5พี่น้องผู้รับฟังรายการทุกท่านครับ ในเรื่องของอัลกุรอานนั้นจรรยามารยาทเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ก่อนอื่นผมก็ขอย้ำเตือนตัวผมด้วย ในฐานะที่ผมนั้นก็อยู่ในสถานะของผู้ที่เป็นผู้สอน และในส่วนตัวเองผมก็เป็นผู้เรียนในเวลาเดียวกันนะฮะ และก็ได้มีรายงานบันทึกนะครับจากท่านอัสซอฮีไฮจากศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ ท่านได้กล่าวว่า อินนามัลอามาลูบินนิยาติวะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานะวะแท้จริงการใช้ได้ของการงานต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาและทุกคนจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่เราได้ตั้งเจตนาไว้นะครับในทุกๆการกระทำนะครับพี่น้องไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ในสภาพการใดไม่ว่าเรานั้นจะถูกกำหนดให้มีหน้าที่ใดก็แล้วแต่ สำคัญคือเจตนาเนียด แรกที่เราจะทำกิจการหนึ่งกิจกรรมใดนั้นให้เรานั้นมีความบริสุทธิ์ใจ ต่ออัลลอฮ์ ดังที่หะดีษบทหนึ่งที่ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮูท่านได้ เล่าถึงหะดีษบทนี้ว่าอินนามายุฮฟะซุรรอจุลุอะลากอดรินียะติฮิ แท้จริงคนหนึ่งจะถูกรักษาจากอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับการที่เขานั้นเจตนาของเขา และได้มีรายงานจากท่านอื่นๆว่าอินนามายุอตอนนาสุอะลากอดรินียะติฮิม แท้จริงมนุษย์จะถูกมอบให้จากอัลลอฮ์ตามขนาดและเจตนาของพวกเขา ดังนั้นพี่น้องเราจะเห็นได้ว่าจากอัลหะดีษนะครับพอพี่น้องได้ยินคำว่าอัลหะดีษพี่น้องนึกเข้าใจง่ายๆนะครับอัลหะดีษถ้าเราได้ยินคำว่าอัลหะดีษไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักวิชาการหรือเราฟังบรรยายธรรมต่างๆเนี่ยพอเราได้ยินคำว่าอัลหะดีษเรานึกเป็นภาษาไทยแล้วว่าอัลหะดีษคือหนึ่งคำพูด การกระทำ แล้วก็การยอมรับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเมื่อได้ยินคำว่าอัลหะดีษที่ผมพูดทับศัพท์เนี่ยให้เราเข้าใจเป็นภาษาไทยว่าคือสิ่งที่ท่านนบีพูดออกมา สิ่งที่ท่านนบีได้กระทำและก็สิ่งที่ท่านนบีบอกว่า สิ่งเนี้ยฉันยอมรับนะนี่คือความหมายของคำว่าอัลหะดีษเราจะได้มีพื้นฐานคำศัพท์จะได้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ในจรรยามารยาทนะครับของผู้ที่เรียนและสอนอัลกุรอานวันนี้ทั้งผมและก็พี่น้องที่ นั่งเรียนอยู่ที่สถาบันหะดีกอตุลมะอารีฟและพี่น้องที่กำลังชมผ่านการถ่ายทอดสดในเพจของ บ้าน Paklad นะครับเราก็อยู่ในสถานะของผู้ที่เรียนและสอนอัลกุรอานด้วยกันทั้งคู่ก็ให้เรานั้นได้ตั้งเจตนาว่าในทุกๆครั้งที่เราจะเรียนอัลกุรอานในทุกๆครั้งที่เราจะสอนอัลกุรอานนั้นให้เราตั้งเนียตว่าเรานั้นตั้งใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้มีอีกรายงานหนึ่งนะครับเป็นหะดีษอีกบทหนึ่งที่เล่าจากท่านฮุไซฟะห์ อัลมารอาชีอันนี้คือชื่อผู้ที่เขาได้รายงานคำพูดของท่านนบีนะครับอธิบายแบบเข้าใจกันง่ายๆว่า อัลอิคลาซุสติวาอุลอัฟอาลิลอับดีฟิซซอฮิริวัลบาติลนะครับอันนี้เป็นตัวบทภาษาอาหรับพอแปลเป็นไทยนะครับความบริสุทธิ์ใจคือการที่การกระทำของบ่าวเสมือนกันทั้งภายนอกและภายใน ถ้าเราจะขยายความการกระทำที่เหมือนกันทั้งภายนอกและภายในหมายความว่า เราคิดกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดใจเราคิดอย่างไร เวลาที่เรากระทำออกมาก็กระทำให้เหมือนกับที่ใจเราคิดหรือภาษาไทยใช้คำว่าปากกับใจต้องตรงกันนะครับก็ขอให้เราได้ทำทุกๆการงานนะครับให้มีความบริสุทธิ์ใจหวังในความเมตตาต่ออัลลอฮ์คำชมของมนุษย์ก็ให้ถือว่าเป็นความดีที่มาจากอัลลอฮ์คำตำหนิหรือคำตักเตือนก็ขอให้เรานั้นมองว่าเป็นการที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนมาย้ำเตือนตักเตือนเราอย่าไปโกรธเวลาที่คนมาตักเตือนเรานะครับ และมีอีกหะดีษบทหนึ่งนะครับจากท่านซินนูนรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่า ซะลาซะตุลมิลอาลามาติลอิคลาซิสติวาอุล มัดฮิวัซซัมมิมินัลอามะฮ์วะนิสยานุรุอญาติลอามาลีฟิลอามาลี วะกติดาอุซวาบิลอามัลฟิลอาคิเราะห์นะครับ ความหมายภาษาไทย สิ่งสามประการที่จะเป็นเครื่องหมายแห่งความบริสุทธิ์ใจมีอะไรบ้างครับพี่น้องหนึ่ง การสรรเสริญและการประณามจากผู้คนต่อเขามีค่าเท่ากันไม่มีผลอันใดเขาไม่สนใจจนหลงลืมการแคร์สายตาผู้คนในการปฏิบัติกิจการงานต่างๆและเขาปรารถนาพลานิสงส์ของการงานในโลกหน้าอาคิเราะห์ ความหมายของหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่ต้องการจะย้ำเตือนว่า ในทุกๆการกระทำของเรานะครับให้เราตั้งเจตนาว่าสิ่งที่เราทำนั้นเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่า feedback หรือการแสดงความเห็นของมนุษย์นั้นจะมีต่อเราอย่างไรก็ให้เรานั้นมองข้ามและมองผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้และก็มอบหมายในทุกการกระทำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านอัลฟุตัยบินอียะรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้อีกบทความหนึ่งว่า ตรกุลอามัลีลิอัจลินนาซีริจาอุนวัลอามัลุมิลอัจลินนาซี ชิรกุนวัลอิคลาซุอัลจุอาฟียกัลลอฮุมิลฮุมา การทิ้งการกระทำสิ่งใดเพราะผู้คนพี่น้องฟังความหมายตรงนี้นะครับ การทิ้งการกระทำสิ่งใดเพราะผู้คนถือเป็นการโอ้อวด ริยะและการกระทำสิ่งใดเพราะผู้คน ก็ถือเป็นการตั้งภาคีเป็นการตั้งภาคีชีริกต่ออัลเลาะห์แต่ถ้าว่าความบริสุทธิ์ใจคือการที่พระองค์อัลเลาะห์ให้ท่านปลอดภัยจากทั้งสองประการ ถ้าจะขยายความในคำพูดตรงนี้หมายความว่า ถ้าเราได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นว่าเราตั้งใจจะบริจาคงานมัสยิดบริจาคงานโรงเรียนหรือเราจะทำความดีต่อผู้คน ก็ให้เรานั้นเดินหน้าทำไม่ว่าเราจะได้รับคำพูดจากผู้คนเช่นไรเราอย่าเลิกทำเพียงเพราะว่าคนมาบอกหรือคนมาพูดในเชิงเหน็บแนมหรือคนมาพูดกับเราในเชิงตัดพ้อเนี่ยเราอย่าเลิกทำเพียงเพราะคำพูดของคน แต่ให้เราเดินหน้าทำสิ่งนั้นต่อไปถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีเจตนาที่ดีต่อส่วนรวมเรามีเจตนาที่ดีต่อผู้คนเนี่ยให้เราเดินหน้าทำและเช่นเดียวกันในความหมายตรงกันข้ามนะครับเราอย่าทำเพราะ ผู้คนบอกว่าให้เราทำเราอย่าทำและต้องไปติดกับคำพูดของคนแต่ถ้าเราจะทำก็ให้เราทำด้วยความตั้งใจของเราเพราะว่า ในทุกๆการกระทำเหมือนในหะดีษตอนต้นที่บอกว่าทุกๆการกระทำขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับเจตนา ถ้าเราเจตนาดีแล้วเราเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อส่วนรวมเราเดินหน้าทำไม่ว่าระหว่างทางเราจะเจอคำพูดเราจะเจอการแสดงออกต่อผู้คนอย่างไรให้เรามองข้ามและมองเป้าหมายปลายทางว่าสุดท้ายแล้วประโยชน์มันจะเกิดกับส่วนรวมให้เราเดินหน้าคิดแบบนี้แล้วอัลลอฮ์จะใส่ความบริสุทธิ์ใจให้กับเรานะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับสำหรับผู้ที่เรียนและสอนอัลกุรอานนะครับเขาจะต้องก้าวข้ามผลประโยชน์ทางโลกเนี่ยคือความอันตรายเหมือนกันนะครับโดยส่วนตัวของผมเองที่เป็นคนที่สอนอัลกุรอานก็ย้ำเตือนตัวผมว่าก็ขอให้เรานั้นตั้งใจมีเจตนาสอนด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ผู้เรียนก็ให้เราตั้งใจว่าเรานั้นมาเรียนด้วยกับต้องการความพึงพอพระทัยต่ออัลลอฮ์เราอย่ามาเรียนเพราะว่าเขามาเรียนกัน เราอย่ามาเรียนเพียงเพราะว่ามาเอาสังคม เราอย่ามาเรียนเพียงเพราะว่ารู้สึกว่าเห็นเขาทำแล้วเราก็กระทำด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าตรงนั้นไม่มีผลแต่การที่เราได้ชักชวนผู้อื่นให้มาเรียนน่ะก็เท่ากับว่าเราได้บอกกับตัวเราว่าเราเนี่ยตั้งใจมาเรียนตรงนี้จริงๆให้เรานั้นยึดมั่นว่าเรามาเรียนเนี่ยเพื่อต้องการที่จะมาแสวงหาความรู้มาแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์นะครับนี่คือ การที่เรานั้นจะต้องไม่ มาเรียนแล้วยึดติดกับว่าเอ๊ะจะมีใครมาเรียนกับเราไหม ทำไมมีแต่เราล่ะชวนคนนู้นก็ไม่มาชวนคนนี้ก็ไม่มา ตรงนั้นไม่ใช่สาระสำคัญที่เราจะต้องเอามาเป็นปัจจัยในการเรียนของเราแต่ประเด็นหนึ่งคือสมมุติว่าถ้าเราอยากเรียนเราตั้งใจเลยครับพ่อแม่พี่น้องเราไปเรียนเพื่อต้องการความรู้เราไม่ได้ติดว่าจะต้องไปเรียนกับใครหรือใครจะมาเรียนกับเราใครจะมาใครไม่มาตรงนั้นไม่ใช่สาระที่เราจะต้องไปสนใจแต่ให้เราสนใจและโฟกัสไปตรงที่ว่า เรามาเรียนเพื่อที่จะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และเราต้องการได้ความรู้ตรงนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ สมควรอย่างยิ่งที่ผู้เรียนและสอนอัลกุรอานจะต้องตั้งใจและมีเจตนาในการเรียนและสอนอัลกุรอานเพื่อที่จะให้ได้รับประโยชน์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เรานั้นจะไม่หวังประโยชน์ในทางโลก ผู้สอนอัลกุรอานไม่ควรที่จะให้การสอนของเขานั้นเปรอะเปื้อนไปด้วยความปรารถนาในความเห็นอกเห็นใจจากผู้ที่มาอ่านกับเขา ไม่ว่าจะเป็นความเห็นใจที่ถูกแสดงออกมาในรูปของการมอบทรัพย์ หรือการปฏิบัติแม้เพียงเล็กน้อยก็ตามและแม้ว่าจะอยู่ในรูปของการมอบเป็นของกำนัลหรือของฮะดียะห์ ซึ่งหากไม่มีการสอนอัลกุรอานแล้วเขาก็คงไม่มอบของกำนัลให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสในอายะห์อัลกุรอานว่า พี่น้องลองฟังดู อายะห์อัลกุรอานบทนี้นะครับ มัลกานะยูรีดุลอาจิละตะอัจญัลนาละฮูฟีฮามานะชาอูลิมัยนูรีด ผู้ใดปรารถนาชีวิตชั่วคราวในโลกนี้ เราก็จะเร่งให้เขาได้รับมันตามที่เราประสงค์ให้แก่ผู้ที่เราปรารถนา ดังนั้น ในการเรียนการสอนทั้งตัวผมด้วยและก็พี่น้องที่เราได้มาอยู่ในบรรยากาศของการเรียนอัลกุรอานเนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วว่า หะดีษบทหนึ่งซึ่งทุกคนน่าจะเคยได้ยินเป็นประจำคอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานะวะอัลละมะฮู ผู้ที่เรียน ผู้ที่สอนอัลกุรอานนั้นเขาคือผู้ที่ดีเลิศ ในหมู่ของพวกสู่เจ้าดังนั้นตอนนี้ทั้งผม และก็ผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องที่มานั่งเรียนอยู่ที่สถาบันหะดีกอตุลมะอาริฟเนี่ยเรากำลังอยู่ในใจความบทนี้ก็ขอให้เราจงภาคภูมิใจว่าเพียงแค่การที่เราได้มานั่งฟังแค่เนี่ยเราก็อยู่ในผู้ที่ดีเลิศในหมู่สู่เจ้าแล้วนะครับ และ ได้มีคำกล่าวจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ อบูฮุรอยเราะห์เนี่ยคือชื่อคนท่านเป็นผู้ที่อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดและเป็นคนที่บันทึกคำพูดพอที่ผมบอกไปตอนแล้วว่าถ้าได้ยินคำว่าอันฮะดีษก็ให้นึกถึงว่าอะไรคำพูด การกระทำและการยอมรับของท่านนบีท่านจะเป็นคนที่มักจดบันทึกในสิ่งที่ท่านนบีพูดนะครับท่านกล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอย่างไร มันตะอัลละมะอิลมัลมิลมายุบตะกบิฮิวะจฮุลลอฮ์ อัซซะวะญัลละ ลายะตะอัลละมุฮูอิลลาลิยุซีบะบิฮิอารฎลมินัดดุนยาลัมยะยิดอารฟันญันนะติยอมิลกิยามะห์อันนี้เป็นตัวบทที่เป็นภาษาอาหรับเดี๋ยวเราลองมาฟังเป็นภาษาไทย ผู้ใดศึกษาวิชาความรู้ที่ถูกใช้ไป ในการแสวงหาความพอใจจากอัลลอฮ์พี่น้องดูนะครับในท่อนที่สองในการแสวงหาความพอใจจากอัลลอฮ์ โดยที่เขาไม่ได้ศึกษามันนอกจากเพื่อจุดประสงค์อื่น หรือเพื่อได้รับประโยชน์จากโลกดุนยาเท่านั้นแน่นอนเขาจะไม่ได้รับกลิ่นของสวงสวรรค์ในวันปรโลกในวันกิยามะห์ ก็ถ้าจะแปลสำทับอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าเราตั้งใจ เรียนสมมติว่าเราตั้งใจออกมาจากบ้านวันนี้ จะมานั่งฟังครูมูมาฟังผมบ้างอะไรบ้างพูดเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ย แต่ในจิตใจของเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันมาวันเนี้ย มาเพื่อจะให้คนข้างบ้านเขามองเห็นระหว่างที่ฉันกำลังเดินผ่านถ้าเรามีเนียดเพียงแค่เนี้ยเพียงที่จะให้มนุษย์มองเราเนี่ยให้เรารีบอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์แต่ พี่น้องก็อย่าลืมว่าการที่เราได้เดินออกจากบ้านแล้วมาเรียนเนี่ยให้เราเนียดแบบนี้ว่าเราเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้คนอื่นที่เขาเห็นเราเดินมาเรียนเนี่ยเขาอยากจะมาเรียนกับเราด้วยนะฮะให้เราคิดว่าเราทำให้เป็นสาเหตุแต่อย่าไปตั้งเจตนาว่า ฉันจะไปเรียนวันเนี้ยแหมเพื่อจะให้คนตั้งแต่ต้นซอยท้ายซอยมองฉันว่าฉันนั้นเป็นคนที่เคร่งฉันนั้นเป็นคนที่อยากจะมาเรียนรู้เรื่องศาสนาเราอย่าตั้งเนียดแบบนี้แต่ให้เราตั้งเนียดว่าการที่เรามาเรียนเนี่ยเพื่อเป็นสาเหตุให้คนอื่นได้มาเรียนศาสนากับเรานะครับเราก็จะปลอดภัยจากการที่เรานั้นจะไม่เป็นผู้ที่มีเจตนาโอ้อวดนะฮะ แล้วก็ได้มีอีกรายงานหะดีษหนึ่งนะครับจากท่านอานัสและท่านฮุไซฟะห์ท่านกะบินมาลิกอันนี้คือชื่อคนนะครับพี่น้องท่านได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรนะครับที่เป็นตัวบทภาษาอาหรับ มันตอลบัลอิลมาลิจุมาลียะบิฮิสซุฟะฮาอะวะลิจุบาฮิยะบิฮินอุลามะอะ เอาลิยัสลิฟะบิฮิวุจูฮันนาซีอิลัยฮิฟัลยะตะบาวะมะกออะดุฮูมินันนาร์ เดี๋ยวพี่น้องลองฟังตัวบทภาษาไทยนะครับ ผู้ใดศึกษาหาวิชาความรู้เพียงเพื่อนำมาโต้เถียง นะเพียงเพื่อนำมาโต้เถียงกับหมู่ชนผู้โฉดเขา หรือเพื่ออวดอ้างว่าตัวเองอ่ะเก่งกว่าคนอื่น หรือต้องการให้คนอื่นน่ะนิยมชมชอบถ้าว่าเรานั้นเป็นคนที่เก่งมีความรู้ดังนั้น จงจำไว้เลยนะครับ เขานั้นจะได้รับสถานที่พำนักของเขาในโลกหน้าคือไฟนรกวะอียาซุบิลลาฮุมินซาลิกพี่น้อง พอถ้าเราได้ยินนักบรรยายเขาพูดเนี่ยพอเขากล่าวไปถึงในช่วงที่เกี่ยวกับการลงโทษอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะสำทับคำพูดหนึ่งมาว่า วะนะอูซุบิลลาฮุมินซาลิกวะอียาซุบิลลาฮุมินซาลิกเนี่ยมันเป็นคำกล่าวที่หมายความว่าเขากำลังขอให้ตัวเขาและกับพี่น้องที่กำลังฟังเรื่องศาสนาอยู่เนี่ยให้ปลอดภัยจากการลงโทษนะครับคำกล่าวเมื่อกี้วะอียาซุบิลลาฮุมินซาลิกขออัลลอฮ์คุ้มครองเราให้พ้นจากการลงโทษนะครับอันนี้จะเป็นคำสรรพนามที่จะเสริมต่อเข้ามานะฮะ ต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอมาพี่น้องจริงๆผมมีเวลาน้อยจริงๆแต่เดี๋ยวในสัปดาห์ต่อๆไปก็คงจะได้มาสอนกันทุกอาทิตย์นะครับก็อีกสักประมาณ 5-6 นาทีนะครับเพราะเดี๋ยวต้องมีภารกิจเดินทาง ครับแล้วก็ในสิ่งสุดท้ายที่ฝากไว้เตือนตัวผู้พูดด้วยแล้วก็เตือนตัวผู้ฟังผู้เรียนด้วยนะครับ ข้อควรระวังในการตั้งเจตนาถ่ายทอดความรู้อันนี้โดนผมเต็มๆเลย ข้อควรระวังตอนนี้ผมกำลังถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องนะครับฟัสลุนฟีมะฮซูรอติ นียติลตะลีมี พึงระวังอย่างยิ่งในการศึกษาอัลกุรอานเพื่อให้ได้รับความนิยมชมชอบ โดยหวังว่าให้มีผู้คนมาสาละวนต่อเขาด้วยหวังให้มีผู้คนมาเวียนวนต่อเขา เราต้องพึงระวังนะครับว่าอย่าให้มีความไม่พอใจที่จะให้ลูกศิษย์ของตนไปอ่านไปเรียนกับคนอื่น จากบรรดาครูที่นักเรียนอาจได้รับผลประโยชน์จากเขาถ้าว่าพฤติกรรมเช่นนี้นะครับถือเป็นภัยพิบัติที่พระองค์ทรงส่งมาทดสอบครูอาจารย์ผู้โฉดเขาบางคนซึ่งดังกล่าวนี้นับเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าครูผู้นั้นมีเจตจำนงที่ไม่ดี หมายความว่าอย่างไร คนที่เป็นผู้สอนก็คือตัวผมเนี่ยนะครับและครูทั่วไปเนี่ยอย่างน้อยสุดเขาจะต้องไม่รู้สึกว่า เวลาที่เขาได้เป็นผู้สอนคนอื่นเนี่ยเขาจะต้องไม่รู้สึกว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเขาเนี่ยนี่ที่นั่งอยู่ทั้งสองคนเนี่ยหรือกับคนที่ฟังอยู่ทางบ้าน ห้ามรู้สึกเด็ดขาดว่าเฮ้ยลูกศิษย์ที่มาเรียนกับฉันเนี่ยจะต้องพยายามที่จะศรัทธาในตัวฉันนะ ห้ามที่จะไปแบบว่า ไปชื่นชมครูคนอื่นที่เข้าไปสอนถ้าผู้สอนรู้สึกแบบนี้นั่นกำลังเข้าสู่ความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วเพราะนั้นตัวผมเองทุกครั้งเวลาจะสอนหนังสือหรือเรียนสอนอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้สอนหรือผู้เรียนผมก็จะต้องตั้งเจตนานะครับว่า ทุกคนที่มาเรียนกับเรา เขามีเจตนาดีที่จะมารับสาระความรู้จากเราแต่นั่นต้องไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรู้สึกก็เรียกว่าอะไรหวงอะไรยายาหวงลูกศิษย์แหมถ้าฉันมีลูกศิษย์อยู่10คน20คนนี้ต้องอยู่กับฉันตลอดนะห้ามเลยนะห้ามไปเรียนกับครูคนนั้นนะถ้าผู้สอนคนนั้นมีความรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยเขากำลังเข้าสู่ ซีฟัตคุณลักษณะหัวใจที่มีความ เขาเรียกอะไร จะว่าอิจฉาริษยาก็แรงไปนะครับเพราะฉะนั้นครูผู้สอนทุกคนจะต้องไม่รู้สึกแบบนี้ ในทางกลับกันเขาจะต้องรู้สึกว่า ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเขาทั้งหมดจะต้องพยายามไปเรียนกับครูคนนั้น จะต้องพยายามไปเรียนกับครูคนนี้ คนที่เป็นผู้สอนทุกคนจะต้องสร้างความรู้สึกของความดีซึ่งกันและระหว่างคนที่เป็นครูผู้สอนด้วยกัน ต้องชื่นชมกันต้องรู้สึกว่าครูคนอื่นที่เขาสอนได้แบบเราเนี่ยยา เขาต้องดีเหมือนเราและเขาอาจจะดีกว่าเรา ฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ประการหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบในการเรียนการสอนซึ่งต้องขออภัยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงจะได้ว่ากันยาวๆว่า พี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดในสังคม ทุกบทบาทที่เราเป็นอยู่เนี่ยอัลลอฮ์กำหนดให้เราเป็น บางคนเป็นผู้นำบางคนเป็นผู้ใต้ปกครองบางคนเป็นผู้สอนบางคนเป็นผู้เรียนบางคนเป็นแม่ค้าบางคนเป็นคนรวยบางคนเป็นคนยากจนบางคนเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนทุกสถานะเนี่ยจริงๆแล้วอัลลอฮ์กำหนดให้เราเป็น แต่หน้าที่ของเราคือเราทำในหน้าที่ที่อัลลอฮ์กำหนดนะครับคนรวยก็จะเป็นคนที่เห็นใจแต่คนยากจน นะครับเป็นคนที่เป็นผู้ให้ คนยากจนเราอย่าเป็นผู้ที่เริ่มจากการขอเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ชอบผู้ที่ขอแต่ถามว่า ในเมื่อในสังคมมีทั้งคนรวยและคนยากจนอัลลอฮ์ประสงค์ที่จะให้คนรวยได้มีจิตใจที่เมตตาต่อคนยากจนแต่คนยากจนหรือคนที่อยู่ในสถานะที่อัลลอฮ์ทดสอบอาจจะขาดแคลนบ้างเราอย่าตัดพ้อในความเป็นอยู่ที่เราเป็นแต่สิ่งที่เราต้องทำคืออัลฮัมดุลิลละห์พอใจวันนี้อัลลอฮ์ทดสอบให้เราอยู่ในสถานะของความลำบากก็จริง แต่เราจะเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จก่อนคนรวยในวันกิยามะห์ยาวๆเพราะมีคำพูดหนึ่งที่ซอฮาบะห์พอบอกคำว่าซอบะห์เข้าใจยังครับแปลไปเมื่อได้ยินคำว่าซอบะห์ไม่ว่าใครสอนพี่น้องนะครับหมายถึงเพื่อนของท่านนบี คนที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีคนที่อยู่ร่วมในการประกาศศาสนาของท่านนบีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือนิยามแล้วรวมแล้วเรียกว่าซอฮาบะห์ ได้ถามท่านนบีว่าโอ้ยารอซูลุลลอฮ์ ยารอซูลุลลอฮ์เป็นคำทับศัพท์หมายความว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ ใครกันในหมู่พวกเราที่จะได้เข้าสวรรค์ก่อน เป็นชุดแรกๆทั้งๆที่ในหมู่พวกเรานั้นก็มีคนรวยที่เขานั้นสละในหนทางของอัลลอฮ์บริจาคทานทำทุกอย่างเพื่อศาสนา แล้วก็มีคนจนที่เขาสามารถอดทนในความยากจนของเขาโดยที่เขาก็ไม่ขอจากมนุษย์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า คนทั้งสองประเภทนี้เป็นคนที่ดีด้วยกันทั้งคู่เป็นคนที่ประเสริฐด้วยกันทั้งคู่เพราะอะไร คนรวยที่อัลลอฮ์ประทานทรัพย์สินให้กับเขาเขาใช้ทรัพย์สินของเขาไปกับการทำงานในเรื่องศาสนาไม่ว่าจะรูปแบบใดนั่นถือว่าเป็นความดีทั้งหมด แต่คนจนที่เขาซอบัตและอดทนกับความยากจนของเขาแล้วเขาไม่ขอกับมนุษย์แต่เขาพยายามที่จะดำรงชีวิตอยู่บนความพอเพียงทำมาหากินตามที่เขานั้นจะกระทำได้ คนจนที่ซอบัตอดทนเป็นที่รักของอัลลอฮ์มากเสียยิ่งกว่าคนรวยที่ บริจาคทานซิแต่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนที่ร่ำรวยก็บอกโอ้โหกุมารอย่างนี้อัลลอฮ์ก็ไม่ยุติธรรมไม่ใช่ครับเป็นสำนวนเปรียบเปรยว่า เราอยู่ในสถานะใดในสังคมจงทำหน้าที่ในสถานะตรงนั้นของเราให้ดีที่สุดวันนี้อัลลอฮ์ให้เราเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์อยู่ในสภาพของคนที่ร่ำรวยนะครับผมขอยกตัวอย่างผมขอให้ชื่อนิดนึงขอมาอย่างป้าบุญมาแล้วก็ครอบครัวของท่าน นะครับ ผมก็ชื่นชมอันนี้ผมพูดไม่ได้มาชมหรือมาอวยใจเป็นครอบครัวหรือ ครอบครัวหนึ่งนะครับที่ให้เกี่ยวกับเรื่องราวศาสนามาตลอดบ้านหลังเนี้ยนะครับท่านก็ให้โอกาสให้พื้นที่ซึ่งจริงๆท่านจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ซึ่งที่จะได้อะไรที่มากกว่านั้นแต่ด้วยครอบครัวของท่านมองในส่วนที่ดีว่าการเรียนการสอนในเรื่องศาสนาน่ะมันมีประโยชน์ท่านมองที่จะสะสมเสบียงอาคิเราะห์นะครับส่วนพวกเรามีหน้าที่แค่อะไรเองแค่มานั่งเรียนผมมีหน้าที่แค่มาอะไรก็แค่ มาถ่ายทอดอย่าบอกว่าสอนเลยมานะซีฮัตมาตักเตือนกันนะครับดังนั้นวันนี้ความสำเร็จจะได้กับคนที่ ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มกำลังความสามารถกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูรุลอัรรออียะติฮีทุกๆคนมีหน้าที่ และทุกๆหน้าที่ก็จะต้องถูกสอบสวนวันนี้เราอยู่ในสถานะใดจงดีใจและจงภูมิใจว่าอัลลอฮ์กำหนดให้เราอยู่ในสถานะแบบนี้นะครับอย่าตัดพ้อกับความลำบากของตัวเองความยากจนเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์เรามองว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทดสอบกับเราอยู่นั้นมันเป็นความดี นะครับแล้วอัลลอฮ์ก็จะส่งผู้ที่มีจิตใจเมตตาการุณคนที่มีสถานะทางสังคมมีทรัพย์สินที่มั่นอัลลอฮ์ก็จะส่งคนเหล่านี้มาช่วยเรานะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ การเรียนการสอนของสถาบันหะดีษกอตุลมุอารีฟซึ่งก็ร่วมๆจะ3ปีได้นะครับจากที่ได้มา2ปีกว่านะครับวัลฮัมดุลิลละห์ก็ขออัลเลาะห์ทรงประทานความดีงามให้ทั้งกับผู้ที่บริจาคสถานที่ครูผู้สอนนักเรียนทุกคนที่มาเรียนรวมทั้ง บังฟริตอีกคนหนึ่งขอเอ่ยชื่อนะครับผู้ที่พำนักอยู่ที่นี่ได้ช่วยเหลืออิกรอมช่วยเหลือต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราก็ขอให้เราทุกคนได้รับความดีงามจากอัลเลาะห์ขออัลเลาะห์ทรงประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและประทานริสกีที่พอเพียงให้กับทุกคนตามสภาพที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ก็ทำดีแล้ววันนี้ผมก็คงจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องจรรยามารยาทแห่งการสอนอัลกุรอานไว้ด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์หน้าก็คงจะได้พบกันในช่วงยาวๆแล้วก็อาจจะมีการสอนอ่านผ่านการไลฟ์สดด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับความดีงามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมก็คงจะต้องขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับจรรยามารยาทแห่งการเป็นผู้เรียนและสอนอัลกุรอานไว้ด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์